สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่ในช่อง Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้นะครับวันนี้อาร์ตก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มารู้วิธีการแยกหน่อโอกิรอบที่2นะครับสำหรับ ต้นนี้เลยนะครับสำหรับต้นโอกิต้นนี้นะครับอาร์ตก็เคยได้ทำคลิปไป1ครั้งแล้วนะครับเกี่ยวกับการแยกหน่อโอกินะครับช่วงนั้นก็น่าจะแยกได้สักประมาณ 3-4 หน่อนะครับก็ว่าได้นะครับแล้วก็อาร์ตก็ได้จำหน่ายไปเกือบหมดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้อาร์ตก็จะมาแยกอีก2หน่อนะครับนี่เลยนะครับอาร์ตก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน อาร์ตก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังแช่น้ำยานะครับแช่น้ำยากันราก็คือไฟซาน20นะครับแล้วก็HB 101นะครับแล้วก็ Earth Root นะครับซึ่งเป็นตัวยาที่ช่วยในเรื่องของทำให้ต้นพืชนะครับสดชื่นด้วยนะครับสำหรับ HB 101นะครับแล้วก็ Earth Root ก็จะช่วยในเรื่องของการเร่งรากนะครับแล้วก็ไฟซาน20นะครับก็จะช่วยในเรื่องของ กำจัดเชื้อราต่างๆที่อยู่ในพืชนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้อาร์ตก็ได้แช่ไปสักประมาณ 15-20 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ สำหรับในการแยกหน่อในครั้งนี้นะครับจะรู้สึกว่ารากค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับโอ้โหเนี่ยต้นนี้ลายสวยมากนะครับทุกคนก็จะมีใบเผือกอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็กำลังแทงหลอดมาด้วยนะครับสำหรับหลอดก็ค่อนข้างที่จะด่างสวยเลยนะครับทุกคนเนาะสำหรับต้นนี้นะครับก็จะออกมาเขียวนะครับออกมาเขียวอาร์ตคิดว่าอาจจะตั้งแม่นะครับสำหรับต้นนี้อาร์ตอยาก ได้โอกิต้นที่เป็นแบบว่าเขียวเยอะๆแล้วก็ด่างน้อยๆแบบนี้นะครับคงจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าที่แบบว่าเราจะเอาต้นที่ค่อนข้างที่จะด่างเยอะนะครับทุกคนก็ต้นนี้อาร์ตคิดว่าอาจจะ ไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยอาจจะเอาไว้ตั้งแม่อีกสักหนึ่งต้นนะครับทุกคน ทีนี้เราก็มาเตรียมดินกันเลยนะครับทุกคนสำหรับดินที่อาจจะ ชำต้นโอกิในวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพีชมอสนะครับก็จะมีในส่วนของกากมะพร้าวสับ ด้วยนะครับได้แช่น้ำเอาสารเทนินออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ดินผสมใบก้ามปูนะครับก็สามารถซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปแล้วก็มีในส่วนของหินภูเขาไฟนะครับอาจก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ เป็นสูตรดินแบบบ้านๆนะครับทุกคนเนาะเป็นสูตรดินแบบบ้านๆนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับอาร์ตก็เคยใช้ดินนะครับค่อนข้างที่จะมีราคาพอสมควรก็คืออาร์ตเคยใช้ดิน TGX ดินซอยเนาะแต่ว่า เราสั่งก็ค่อนข้างยากแล้วก็คือว่าอาร์ตก็อยากที่จะแยกหน่อแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรารอดิน TGS กินซอยก็คงจะ ไม่ทันนะครับไหนจะสั่งอีกอะไรอีกนะครับก็ วันนี้ลองใช้สูตรแบบบ้านๆดูนะครับว่าโอกิของเรานะครับจะ เจริญเติบโตเหมือนใช้ดิน TGS กินซอยหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ลองดูนะครับแต่อาร์ตคิดว่าน่าจะ ไม่ต่างกันมากนะครับเพราะว่าสารอาหารที่อาร์ตได้ใส่เข้าไปอ่ะเนาะก็มีในส่วนของพีทมอสด้วยนะครับมีในส่วนของหินภูเขาไฟช่วยในเรื่องของความโปร่งด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของกากมะพร้าวสับด้วย นะครับก็จะช่วยให้ดิน เนี่ยนะครับมีธาตุอาหารยิ่งขึ้นนะครับทุกคน นี่อาร์ตได้ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วอาร์ตก็จะใส่ ปุ๋ยนี้ลงไปสักนิดนึงนะครับเป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะก็ ใส่ลงไปเพื่อให้เขามีธาตุอาหารนะครับในดินนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับก็ลองผิดลองถูกนะครับทุกคนการปลูกต้นไม้นี่ไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัว นะครับไม่มีสูตรอะไรที่มันตายตัวไม่มีสูตรไหนที่แบบว่าอ๋อสูตรนั้นดีนะสูตรนี้ไม่ดี นะครับแต่ว่าเราก็ต้องทดลองดูนะครับว่า สิ่งที่เราจะใส่เข้าไปให้ต้นไม้เนี่ยนะครับ มันจะโอเคหรือเปล่ามันจะดีหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันโอเคมันดีนะครับเราก็ใช้ต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันใส่แล้วมันทำแล้วผสมแล้วมันไม่โอเคกับต้นไม้นะครับเราก็ลดแล้วก็ละแล้วก็เลิกไปนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นการลองผิดลองถูกนะครับในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับแต่อาร์ตก็เคยทำมาแล้วแหละต้นไม้ของอาร์ตก็เจริญเติบโตได้ดีพอสมควรนะครับทุกคน นี่เราก็คลุกเคล้าเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่หรือไม่เราก็อาจจะใช้ดินปุ๋ยออสโมโคสก็ได้นะครับปุ๋ยออสโมโคสเป็นปุ๋ยละลายช้า นะครับเป็นปุ๋ยละลายช้าในการที่จะ มาช่วยในเรื่องของสารอาหารที่จะไปหล่อเลี้ยงลำต้น ของเขานะครับทุกคนแต่ว่าอาร์ตคิดว่าต้นโอกิที่อาร์ต จะปลูกในวันนี้นะครับรากของเขาเนี่ยยาวแล้วรากของเขาแน่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาร์ตคิดว่าอาร์ตปลูกแล้วอาร์ตก็จะไม่ต้องแบบว่า อบนะครับเนื่องจากรากของเขาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับทุกคน เสร็จแล้วอาร์ตก็ใส่ดินไปเลยนะครับ เดี๋ยวหาเศษกากมะพร้าวสับรองก้นกระถางก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่รองก้นกระถางแล้วเราก็ใส่ลงไปดินใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย นะครับ แล้วเราก็ใส่ ไปเลยนะครับแต่เราก็ต้องมีการจัดรากของเขานะครับ จัดรากของเขาหน่อยเนาะ เพื่อให้ดิน เพื่อให้รากของเขานะครับไม่เกิดความเสียหายแล้วก็ เพื่อให้รากของเขานะครับชอนชัย ในดินได้เป็นอย่างดีนะครับทุกคน นี่ก็จัดรากนิดนึง โอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่แบบโยงๆแบบนี้เอาไว้นะครับเพื่อนๆในการปลูกต้นไม้เนาะเราอย่าวางแหมะลงไปกับดินเลยนะครับเนื่องจาก เกรงว่ารากของเขานะครับ จะ หักด้วยนะครับเราก็ต้องโยงๆเอาไว้เพื่อให้ดินที่เราใส่เข้าไปนะครับเล็ดลอดไปตามช่อง ของรากนะครับ เพื่อให้รากของเขาเนี่ยเป็นการแบบว่า ชอนชัยได้เร็วขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็กดนิดๆนะครับไม่ต้องกดมากนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้ว1ต้น เรียบร้อยแล้ว1ต้นนะครับ อีก1ต้นนะครับคือต้นนี้เลยโอ้โหต้นนี้เป็นต้นเขียวนะครับอาจชอบมากๆเลย ต้นเขียวก็จริงแต่ความด่างของเขานี่เป็นลายทหารเลยนะครับทุกคนเนี่ยเป็นลายทหารแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าก็ด่างทุกใบอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยสำหรับต้นเขียวต้นนี้ นะครับโอเคเลยเนาะ เราก็ใส่ดินเข้าไปเลยนะครับ เป็นวิธีการปลูกต้นไม้ที่ง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดยากนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ของอาร์ต นะครับเป็นวิธีการง่ายๆแล้วอย่าลืมทาปูนแดงด้วยนะครับอันนี้สีแดงๆก็คือทาปูนแดงเพื่อให้แผลของเขานะครับไม่เกิด ความ ไม่ให้เน่านะครับทุกคนเราก็มีการจัดรากเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับทุกคน กระถางค่อนข้างเล็กนะครับไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆให้รากเขาเดินดีก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยขยับขยายในเรื่องของกระถางให้ไซส์ที่มันแบบว่า ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเราใส่ขนาดนี้ไปก่อนนะครับเนื่องจาก ถ้าใส่เยอะมากนะครับเนื่องจากเราเพิ่งปักเพิ่งชำของเพิ่งปักเพิ่งชำเขาอะเนาะ เขาก็ยังแบบว่ายังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรถ้าเกิดว่าเราใส่กระถางใหญ่เนี่ยนะครับเวลาที่เรารดน้ำไปมันก็จะเปียกแฉะ ชื้น มากไปนิดนึงอาจจะทำให้ต้นโอกิของเราเนี่ยเกิดความ เสียหายแล้วก็เน่าได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยกระถางนะครับเราอย่าเพิ่งใส่ใหญ่ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ากระถางใหญ่วัสดุปลูกเยอะในกระถางมันก็เวลาที่เรารดน้ำไปนะครับมันก็จะทำให้ มีความชื้นในดินเยอะนะครับเนื่องจากความสามารถของต้นไม้เนี่ยนะครับเขายังไม่ สามารถที่จะดูดสารอาหารได้ในช่วงแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดินที่มันเยอะจนเกินไปก็อาจจะทำให้ส่งผลกับรากของเขาอาจจะเน่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่กระถางที่มันเล็กๆก่อนนะครับ ไม่ต้องไป รีบใช้กระถางใหญ่นะครับเดี๋ยวถ้ารากเขาเดินดีสักประมาณเดือนหนึ่งเราค่อยๆขยับขยายกระถางได้นะฮะทุกคน แต่สำหรับคนไหนที่แบบว่าพร้อมที่จะแบบว่าปักชำแล้วก็ขายเนี่ยกระถางขนาดเนี้ย กำลังดีนะครับในการที่จะส่งเนาะ เพราะว่าถ้ากระถางใหญ่ไปนะครับ มันก็จะลำบากในเรื่องของการแพ็คส่งนะครับแต่ว่า อาร์ตต้นนี้อาจจะยังไม่ขายยังไม่จำหน่ายนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นโอกิของ อาร์ตนะครับ แต่อาร์ตคิดว่าอาร์ตจะไม่อบนะครับเพื่อนๆเพราะว่ารากของเขาเยอะมากนะครับรากของเขาเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องอบแต่ว่าในส่วนของการอบนั้นนะครับอาจจะเป็นในส่วนที่แบบว่าเราไปตัดมาแล้วอาจจะมีรากแค่เส้นเดียวหรือรากกำลังโผล่มานิดๆนะครับการอบก็จะช่วยในเรื่องของลดการคายน้ำนะครับลดการคายน้ำก็จะทำให้ ต้นไม้นะครับเร่งในเรื่องของการงอกรากเร็วขึ้นนะครับอันนี้ในส่วนของการอบเนาะแต่ว่า ต้นนี้นะครับอาจจะไม่อบนะครับอาจจะไม่อบเพราะว่ารากของเขาเยอะแล้วนะครับ ค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้น ปลูกเสร็จก็วางไว้ในที่แดดรำไรหรือว่าในที่ร่มก่อนนะครับเพื่อให้เขาปรับตัวของเขาเองเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การแยกหน่อโอกินาวา2ต้นนี้นะครับซึ่งต้นนี้อาร์ตก็คิดว่าอาจจะตั้งแม่ไว้ด้วยนะครับต้นนี้มีคนจองแล้วนะมีคนจองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารากเดินดีก็อาจจะส่งให้เขาได้นะครับต้นนี้เนาะแต่สำหรับต้นนี้ก็คือว่า อาจจะตั้งแม่ไว้นะครับอาจสักหนึ่งแม่นะครับ อีกหนึ่งแม่เนาะ เพื่อให้เขาได้เป็นเพื่อนกันกับต้นแม่ของเขาอันนี้นะครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเล่นต้นไม้เพิ่งเข้ามาอยากที่จะ ปลูกต้นไม้นะครับแต่ว่าอาจจะยังจับทางไม่ถูกว่า ต้นลักษณะแบบนี้เราจะปลูกยังไง นะครับก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนที่อยากที่จะมาปลูกต้นไม้นะครับเป็นแนวทางในการปลูกต้นไม้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวยมากเลยสาวญี่ปุ่นของอาร์ต
ส่วนกรณีที่คุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะคะได้พูดถึงประกันอุบัติเหตุวงเงิน 1 ล้านบาทนะคะ ถ้าเกิดว่า